ทางด้านของขนส่งจังหวัดกระบี่นะครับได้มีการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการนะครับอันเนื่องมาจากการประสบอุบัติภัยที่เกิดขึ้นจากการใช้รถใช้ถนนครับ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดกระบี่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ครับนายศิระศรีเมฆชัยนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกระบี่นะครับก็ได้มีการเป็นประธานในการที่จะมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ โดยครั้งนี้ก็ได้มีการมอบจำนวน สี่ รายครับ ประกอบไปด้วยนะครับ รถนั่งคนพิการแบบปรับเอนนอนได้นะครับ หรือว่าชนิดที่พับได้ พร้อมเบาะนั่งป้องกันแผลกดทับที่นอนล้มป้องกันแผลกดทับนะครับ แล้วก็เตียงนอนแบบธรรมดาชนิดสามไกล รถนั่งคนพิการแบบช่วยเหลือตนเองได้ รถนั่งคนพิการแบบมาตรฐาน พร้อมเบาะรองป้องกันแผลกดทับครับ และก็ที่นอนลมป้องกันแผลกดทับ และก็ยังมีรถนั่งคนพิการแบบธรรมดาแบบมาตรฐานด้วยครับ
โดยนายเสน่ห์บัวงามขนส่งจังหวัดกระบี่ก็กล่าวนะคะว่ากรมการขนส่งทางบกได้มีการจัดสรรงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนให้กับจังหวัดต่างๆทั่วประเทศเพื่อให้การช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนเป็นประจำทุกปีเป็นการส่งมอบความสุขให้กับประชาชนผู้พิการอันเนื่องมาจากการใช้รถใช้ถนนให้มีความสุขที่ได้รับอุปกรณ์ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผ่านมาตรการการควบคุมการกำกับดูแลและการบริหารจัดการให้เกิดความปลอดภัยของกรมการขนส่งประชาชนทุกคนค่ะก็มีความสุขที่ได้ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ